สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับห้วยบ่เช้าละสวยแล้วแหม พากันเฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่เนาะสามนอนี่เนาะมองงแมงแงงอยู่นี่เห็นแต่หลังไวๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ้ามันหยังนั่น
สวัสดีครับ
เสียว่าโอ้สวัสดีครับ เอามันหยังคือหน้าลาแต่บ่นั่น <laughs> นาลานาลานาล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 านาลานาลานาลาพระเอกเบลนาลา ปาดเถอะ
โอ้ยหัวใจใส่
คือปากันหมานแท้อีหยังคือนางนาลาอยู่นี่
มีเห็ดคือ
บ่มีเห็ดคือเพิ่นโอ้ยเนาะตายแล้วเด้บาดนี่ บ่มีเห็ดคือเพิ่นเลยนางนาลาอยู่พะนาว่า เสียออกไหมปาด
ขอบคุณ ขอบคุณแม่แอร์ด้วยครับ
คุณแม่เอบ่นี่บ่
ขอบคุณแม่แอร์
ปาด เสียออกไหมเฮ้ยไม่หยังบาดนี่
อันนี้ผม
ไม่หยังใส่สูทผูกไทยมาแต่ไส
พี่สาวโคราชด้วยครับ
เอาสำนักงานเขาดิ
ฮะ
ฮะ
สำนักงานสามเดือนว่างนี่
เนี่ยอยู่เนี่ยผู้ใดตั้งให้
เอาหัวหน้า
ยืมเด้อยืมเด้อ
เฮ้ยไม่หยังอีกบาดนี่แตกมาแต่ไสอีก
เพิ่น ว่าให้ยืมมาสถานที่
โอ้ยเอาป้ายมาพร้อมมานี่แม่เดี๋ยว ผู้ใดอนุญาตเขาเนี่ย
เอา
ใช้สำนักงานผู้ใดเป็นป้าว่าเด้อเนี่ย
ไว้บ่วางเลย
คนละคนคนละคนคนละคนแล้ว
เพิ่นคือบอกว่าจังซั่น
เอาดีๆไผว่าเอา
แม่พ่อนแล้วว่าเอาบ้านเอาลอยเด้อพะนะ
ไผเดี๋ยวไผ
แม่พ่อนที่
อันนี้คือเป็นคำอ้างเลยเนี่ย
เอาบ่มาอ้างเอาอีหลีสาบาน
เอานาลาเอานาลาเอานาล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 าลาลา
บ่เชื่อก็โทษถาม
ไม่เกียรติของข้า
มาตั้งสำนักงานอยู่พิธีบัตรเนี่ย
แม่นพอดีมาถ่าย
โอ
จออันนั้นอยู่นี่แต่นี่ได้เอาไปมาไว้ก่อน
้ 3 เดือนว่างอ่ะ
จ้า
อามาสั่น ไปใส่ไปใส่ใส่ไปใส่
ถ้ากันเฮ็ดหยังสิไปกินก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
สิไปกินก๋วยเตี๋ยว
หิวเข่าถ้าได้กินเข่าอยู่ไหม
ป้าไปบ่
นี่อยากกินข้าวมันไก่นี่
โอ้
เดี๋ยวถ่ายคลิปให้น้องๆก่อนให้เพิ่นพากันได้มาไล่มาเบิ่งให้เขามาเบิ่งที่หลังมาไล่หลายหลายยังมาวางไว้ก่อนป้ายนั่น
นี่สิปีละ โอ้หนังออกก็ได้สิหนังออก
โอ้ยมันบ่เสียดอก
ฮะ
น้องออกก็ได้สิน้องออก
นี่เหรอ
โว้ยมาวางไว้ก็ได้มึงเอาเขามาเห็นหยังเดี๋ยวนี้แซกกี้
เฮ้ย 3,500 เป็นหมื่นสองหมื่นเรื่อยไป
โอ้ยบักแซกกี้
มันเป็นมันมีคุณค่าทางจิตใจ
เป็นภาพไปใช้นี่
โอ้ย
ก็นี่มันจะขาดจะซอยกูก็บ่ถึงนี่
บ่แม่นเอาสั้นไว้ข้างนอกก็ได้หัวหน้า
โอ้ยยันคนรัก
โอ้เอาสั่นเนาะ
อย่าจับ
เออแน่จับก็บ่ได้บาดเนี่ย
เฮ้ยนี่ เพียงเหลือป้าโทษ
เอาให้หมู่เจ้ามีความสุขโลดเฮ็ดเอาโลดสั่น
อันครับเพชรลำเพิ่นเขามีไปไฟไปฟงบ่สนใจ
เออ
เออ
เจ้าไปยังนี่
ของเจ้า
ไปฟง
ไปฟงทั้งนี้
โอ้โหเนาะ
เต้นนี่ก็หมื่นเป็นหมื่นสองหมื่นนะที่บอก
เอ
เพชรลำเพิ่นเฮ็ดจักหมื่น
อ
เป็นแสน
ฮะแสน
แสนไปไฟซื่อๆ
ในชั้นนั้น
เออ
ได้ซ้ำนั้นโอ้ยเนาะ
เอาฟังเอาไปน้อง <laughs> ใส่มาไล่เบิ่งมาไล่ดูของไผแน่เด้อเนี่ย <coughs> เสียออกมัน
นี่
อันเราก็ไปเอกนั่นบ่นั่น
ครับ
โอ้ของไปเอกนั่นมันคือ งามแต่ว่า
ขอบคุณ
ใครมั่งเอาขอบคุณมาผ่านช่องจันลอยก็ได้
พี่สาวศรีสะเกษ
พี่สาว
แม่รักแล้วก็ พี่สอนธนุชัยสปปลาวครับผมแล้วก็
โอ้แม่รักด้วยแม่รัก
แม่ครับแล้วก็แม่แอนะครับผมแล้วก็พี
แม่แอพูดอันตันพูด่แม่แอ
ข้าวฟ่างนะครับแล้วก็
พี่ก็ฟัง
แม่มวลหนองคายครับผมขอบคุณหลายๆคร
ครับคัรับพี่สาวโคราชมีบ่
บ พี่สาวโคราช
ยังครับ
โอเคโอเคเอาโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับรวมไปถึงท่านที่ให้กำลังใจเราด้วยนะครับเนาะบ่แม่นว่าขอบคุณแต่พี่น้องให้มาไล่เด้ผู้ใดให้กำลังใจเขาขอบคุณคือกัน
ครับ ครับ
นะครับผู้ใดเขามาเบิ่ง
ซื้อบัตร
เขามาเบิ่งคลิปมาซื้อบัตรมาติดตามเพชรลำเพื่อนขอบพระคุณเบิดสุคนนะครับพี่น้องนะครับเสียออกเด้ขอไปแน่เจ้าเอามาบาดฮอดคิวเจ้า
คุณแม่ครับพี่สาวโคราชครับ
ฮะ
แม่ครับพี่สาวโคราชครับ
แม่เอ๋กับพี่สาวคนละเบาชัดๆได้ไหมเป็นตลกแม่เฮ้ยอย่ารั่วอะไรมันรั่วอยู่แม่เอาหนึ่งสองสาม
ขอบคุณ ขอบคุณแม่แอพี่สาวโคราชครับ
โอเคครับเนี่ยชัดเจน
ขอบคุณแม่แอร์พี่สาวโคราชครับแล้วก็แม่วันครับ
ของใคร ครับของเจ้าบ่โอ้เฮ็ดแล้วบ่
ครับของข่อย บ่ทันเห็น
โอ้
แล้วก็ขอบคุณที่กำลังผู้ที่กำลังยังไม่ให้นะครับ
อะ
จะให้ตอนนี้
อ๋อ
กำลังจะให้
แล้วก็ขอขอบคุณผู้กำลังที่จะให้ต่อไปนี้ด้วยนะครับ
เอาจังสั้นเลยติ เอาจังสั้นเลยติ
ก็ขอบคุณพี่สาวโคราชด้วยกันนะครับขอบคุณพี่สาวโคราชกับแม่
เออ เอาจังสั้นเลยติสู
แม่วัน
พี่สาวโคราชกับแม่วันนะครับเด้อ
เดี๋ยว เอาจังสั้นติ
มีสองท่านนี่แหละ
ได้แล้วบ่ของเจ้าได้ไปนี่
ได้สองท่าน
เออใครอยู่กันได้แล้วอันนี้บ่ทันได้แม่นบ่
อัน
ได้ไป
ได้อยู่แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ด
บ่
ครับ
เออใครอยู่สันนึกว่าบ่ทันได้แต่สิบอกมาจังซี่โลดซ่องกูได้สู
ได้อยู่ได้อยู่บ่แม่นนั่น
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
โอ้เสียออกถือใจเลย
โอนมาให้แล้วบ่ทันเฮ็ดซื่อๆ
ขอบคุณครับพี่น้อง
โอ้เจ้าของช่องได้ไปครับ
ฮะ
เจ้าของช่อง
บ่ยากหรอกเจ้าของซ่องนี่
ว่า
เออนาลานาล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 านาลาเอ้ย
ไป
ใครอยู่ดอกมีหมู่ห้อยอย่าไปน้ำแน่ห้อยหิวเขาไหม
มาแม่มาแม่
เออ
เอาไว้ที่ไม่ไหนชวนมาเป็นเตี๋ย
เอาไปเอกหน่อยมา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 น้องนิกก็มาโอ้มื้อนี้มันไปจะได้มือตุ้มห่วมกันแต่มื้อนี้เนาะ
ครับ
น้องนิกมีกับเพื่อนหรือยังแบบนี้ลูก
นี่ครับ
โอ้มีแล้วนะโอ้ให้กำลังใจน้องใหม่ นะครับมักน้องเก่านี่คือนาลาอยู่นี่ตายผู้นี้แม่นาลาเลยบัดนี้โอ้ยนาลาหรือปวดแขว
เขียว
ปวดแขวบ่
มีอยู่ครับ
มีอยู่บ่บ่ทันเฮ็ด
แมนครับแมนครับ
โอเคครับ
ขอบคุณนะครับแม่แอร์นะครับ ขอบคุณครับแล้วก็พี่สาวครับพี่แป้งหอมนะครับผมขอบคุณครับผม
อ๋อ อ๋อพี่แป้งหอมกับแม่แอ นะครับสำหรับพระเอกเบลนะครับเนาะเอา ไปกันนี้ต่อไปก็จะไปหากินข้าวกับมื้อเจ้ากินข้าวไปนี่
โอ้
ฮะ
ในสำนักงานเนี่ยกินหลายตัว
บ่
ครับผัด
ผัดหยังแน่ล่ะ
ผักครับ
โอ้เอาให้กันเพิ่น
ยำโซ่ผัดผักครับ
นึกกินหลายอยู่แม่นบ่
ยำเที่ยงยำเที่ยงเด็
เอา
ยำเทียมผัดผัก
ผัด
ยำบัดยำเที่ยง
งั้นเดี๋ยว ผักผัด
โอ้ย กูเมื่อยเด้ออกเลยออก สิเล่นหยังก็เล่นหนักยากเนาะออกเนาะ
ครับ
เออจังสิแล้วเฮาเป็นตลกหน้าตาย เอาให้น้องๆกินซะอยู่สำนักงาน
ครับ
ทีมงานเดินเสือนะครับเดี๋ยวสิไปกิน หา
ไป
กับข้าวกับน้ำกินทั้งอัน
เดี๋ยวแดงว่าเอา
สดก๋วยเตี๋ยวไปยังไม่พุ่นดอกขึ้นอยากไปสั่นนะ เอา
โอ้
โอ้
ว่า
ขึ้นแล้วตั้งนั้น
เอาบ่นับนี่สิบ่เหลือซ้ำเก่าเด้บอกก่อน
โอ้ย
ฝากนะครับฝากเด้อ
เปิด
ฮะสรุปแน่คือว่างได้บัดนี้ว่างันคือว่างบ่ได้
ยาสารลักเด้อ
สูสิเอาจังไหนว่างันคือว่างบ่ได้บัดนี้สูคือว่างได้3 เดือนว่างเดือนหยังคือเป็นจังซี่ ฮะ
ฮะ
เดือนยังคือเป็นจังซี่
เดือน
กบกินมันติ
ไง
บ่
ครับมันเดือนดับดิ
กบกินมันติ อืม
เดือนไงตัวมันได้แจ้ง
กบกินแต่ยังว่ากบกินเดือน
กบกินเดือน
ไปน้ำบ่ดิ
ไปตัวอาบน้ำหมดแต่แล้วว่างั้นไหม
ไปกัน
ไปกับลูก
เอาไปกับลูกตัวเนาะ
ลูกเลยเด้บ่เห็นบ่นี่
กี่โพเจ้าคือยังขาวจุนพูนเด้
เอาธรรมดาที่ไหนล่ะ
ข้างในแม่โอ้ยแปลกไม่ประกอบกันด้วยหันมือ
<laughs> อาแดกดัก
ว่าที่มันสวยยิบ
นี่บ่มองท่วงนั่นท่วงว่าโอ้ยอ้ายเพลงเจ้าคือมวนแท้เป็นตาดังแท้ท่วงไปจังซั่นท่วงบ่ท่วงตายขี้โพคนเนี่ย
เออมวนอีหลีมวนอีหลีแม่นอยู่ไปแต่ไปเปิดงานศพ
เออแต่ว่าข่อยก็สิท่วงคือกันเออลิขสิทธิ์ก็โทรหาละละเออว่าผู้มีคนแอบเอาแอบไปลงช่อง YouTube
เออ
เออแต่ก็เลยโทรหาเพิ่นเพิ่นว่าสิเฮ็ดจังไดล่ะ
เอาแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่กระแสมาดีดิ
เพิ่นว่าสิเฮ็ดจังไดเพิ่นก็เลยว่าเอาปรึกษากันก่อนครับเดี๋ยวผมบ่ได้ผมอาจสิฟ้องร้อง
ว้ายอย่าสะเพาไป
เราให้ใกล้ตัวผมก็ว่าจังซี่แหล้ว
อย่าสะเพาเอาไปปะนั่นพอ
มันเป็นใบสันฟ้องร้องเราให้ใจ
สารภูมิ
เขาคิดสบายเจ้าไว้ยังไปที่
เออ
เอาคนเบิ่งหลายอยู่ได้เจ้าลงเมื่อวานนี่
นั่นล่ะ
ขนาดแค่ว่าเฮาแบบบ่ทันได้ปรุงบ่ทันได้แต่งบ่ทันได้หยังแค่ซ้อมซื่อๆเด้อดอน
แม่น คือแค่แก่มันรีกับท่านเขากันไปได้
เจ้าหยิบส่วน
จังซี่
ดอกแต่ว่ากับ
ผงชูรสน้ำปลาเข้าไปยังกี่พัก
สิเว้าสู่ฟัง
ว่า
ว่าจะได้
เมื่อวานนี้พากันไลฟ์สดอยู่นี่จันตุ้ม
จ้า อ่า
เพิ่นมีผู้หนึงเพิ่นสนับสนุนมาเอื้อยฮัก พี่สาวเพิ่นสนับสนุนมาแล้วตั้งต้นให้ 1,000 เพื่อจะเอาไปเฮ็ดหยังว่าติเอาไปเฮ็ดอัด
แปดเพลง
ห้องอัดเออเฮ็ดมิวสิกแต่
มาฮู้จักอาจารย์นั่นอยู่
เพิ่นตั้งต้นให้แล้ว 1,000 แต่ว่าตอนนี้คือเฮาว่าง่ายคือเฮาบ่ทันมีทุนน่ะนะ
แม่นอีกอย่างหนึ่งเฮากับเพิ่นกำลังเอากระแสตัวนั้นอยู่เฮากับ
เออ บ่ทางพุ่นนั่นบ่เฮาบ่ได้ก้าวก่ายเพิ่นเออคือทางนั้นของเพิ่นเป็นบริษัทเป็นอันของอันห้างใหญ่
บ้าน
ของเฮานี่คือเฮ็ดเป็นแบบวงเหลาซั่นนี่เฮ็ดลงช่องธรรมดาเฮานี่แหมเออมันบ่ได้เกี่ยวอย่าไปโยงใส่เพิ่น
น้อย ของ
เออ
เพื่อนน่ะช่องเม็ก
เออของเพิ่นช่อง
ของเขาช่องฟอด
เอาไปหากินข้าว
กินกิน
กูมาสั่งแต่เนาะ อันนี้ล่ะ
ว้า
เพิ่นพอดีมีพี่สาวนั่นล่ะเพิ่นตั้งต้นให้มาแล้ว
ม่วนอยู่
1,000บาท
ถือว่า
ขอบพระคุณ
ลงเอาน้ำจิ้ม วันต่อไว้พี่น้องเสิร์ฟเบิ่งว่า
เนื้อหาที่ว่าอัปปีกันไล่
ไม่
เอา
ในกัน
ไอ้ข่อยเว้าสู่ฟังซุ่มเขาเจ้าเฮ็ดเพลงเฮ็ดหยังตามจริงนี่เขาเจ้าสิปล่อยเพลงไปก่อนเด้ปล่อยไก่ปล่อยเพลงออกไปซะก่อนแล้วบัดนี้พอตั้งแต่ว่ายอดวิวมันขึ้นคนฟังดีจังค่อยมาถ่าย MV เด้
อันนั้นเขาเอิ้นภาษาอังกฤษ
นั่นน่ะอีหยังคือว่าซั่น
teacher ปล่อย teacher ไปก่อน
ทีเซอร์แม่นนั่งค่อยอันนั่นแม่นปล่อยเสียงมันไปก่อนคือเพลงมันแค้นน่ะนั่นล่ะมันเป็นซั่นล่ะ
ประมาณนี้ล่ะแต่ว่าเพลงสิได้บ่ได้เพลงนี้คือเฮาต้องไปขัดเกลาใหม่หรือว่าไปใส่ดนตรีใส่หยังให้มันแบบเก่ากวดขี้ไข่ก็สิเต็มเล็บเฮาก็สิไปล้างน้ำออกดำปั่นน้ำยานางโว้ยอีหยังของสูเนี่ย
เขาต้องไปจังซี่ โอ้ย
ไป
เห็นบ่ล่ะคันว่ามันยาวไปตัว
ที่นั่งฟัง
อันนี้ขอบคุณเอื้อย บอกว่าท่านจบขอบพระคุณคุณพี่นะครับที่ผ่านอาจารย์ตุ้มตะไลแตกนะครับหงายหลังทวนโอ้ยหน่อยอย่างเอกนี่ขอบคุณมันอยู่แหม
เอาสิเอามา
เออ
ว่าพุทธไปเป็นหยังเจ้า
เนาะไปยังพวกไป
เพราะฉะนั้น เทื่อมีพี่น้องเพิ่มเติมมาอีกซั่นเด้ความหมายแต่ว่า
เอาบ่แพงนี่ไอ้
บ่ฮู้ว่าอันห้องอัดกับไทยมิวสิกนี่เท่าใดบ่ฮู้
อาจารย์
บ่ทันฮู้ราคา
เขาฮู้จักแล้ว
ฮู้จักกะเฮากับมันมีหลายหม่องแม่เข้าใจบ่
เดี๋ยวไปของน้ำกัน
อาจารย์นี่
แน่เข้าห้องน้ำแล้ว
แนะนำถึกๆเพราะว่าฮู้จักกัน
บ่
อันผู้เราเฮ็ดเพลงอันรถเบิร์มีน้ำมันกับอันเคอรี่มาส่งได้บ่อย่างนี้จานจอนนี่
สอง อยู่ไส
เอ้ยจานขนไส้
บ่
สุแพ้นี่
โอ้อยู่ชุมแพพุ่นน่ะ
เพลงอันบักนาโง่เออบ่แม่นบักนาอัน
บักนาลา
บักหยังก็ค่อยไม่เขาซ้อมเขาบอกเดียวซ้อมตะกี้เขาบอกดีโดไหมซื้อน้ำเขาเจ้ามา
เราเฮ็ดอยู่หั่นติ
แม่นบ้านเราอยู่หั่นอันสตูดิโอหมอนเรา
บาดนี้เราอัดเราหยังเลยเราใส่ดนตรีให้พร้อมบ่นี่
แม่น จบกันที่6,000แล้วว่า
โอ้เราวางสิ
พร้อมปล่อยเลยแล้วว่า
โอ้คือดีแท้ พร้อมปล่อยเลยมิวสิกเด้
คือแม่นคือควบคุมการร้องการหยังให้เรียบร้อยแม่นไม่ใช่เขาไปเฮ็ดเอา
มิวสิกเขาถ่ายเอง อ๋อมิวสิกอีกเนาะ
คือว่าควบคุมแต่พอการร้องการหยัง
เอายังไงรวมๆกันประมาณ10,000หั่นล่ะ
รวบรวมดนตรีให้
อัน
แล้วว่า
คือเพลงดนตรีนี่ของเพิ่นนี่คือเพลงเขามีแล้ว
แม่น
เมโลดี้เขามีแล้วให้เพิ่นขัดเกลาใหม่
แม่นแม่นแม่น
ก็สิประมาณ
อยู่วางนี่ล่ะ
6,000แต่ว่าเฮาก็มาใส่มิวสิกอีกประมาณ4,000ตีไปเนาะกันได้เด้
แม่นคันแม่นคันมาไทยมีสีมาหยัง
เอาหมื่นกว่าบาทไปรวมไปประมาณนี้แต่ว่าตอนเพิ่นตั้งต้นพี่สาวตั้งต้นมาละ1,000 เฮาหาอีก9,000 เอาโอเคครับพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี้แหละครับไปหากินข้าวก่อนสบายดีครับม่วนซื่นกันอยู่บ้าน
แม่นประมาณ ครับผม โอ้
จันหลอยนะครับบ้านสามหลังเขาเจ้าเอื้อนเนาะ
ครับผม
นะครับบ้านพักเฮานะครับมื้อนี้3 เดือนว่างย้ายคณะมาพี่ละพี่น้องเอาลงมาพี่แล้ว